ตักซดกินแล้วครับ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผม บ่าวสารคามสามคอร์ดคือเก่าครับ มาแลงนี้ครับผม คิดอยากเมนูตำครับผม ก็เลยตำกินเองเลยครับ ตำซั่วครับผม ซั่วบักแตงครับผม ตำกินเองแบบแซ่บๆเลยครับ ผักกับผักแกล้มก็มีผักบุ้งครับผม แล้วก็ผักเกษตรอ่อนครับผม มามามา กินกันเลย เอา นี่เด้ ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวไว้ทางล่างคือเก่า เด้อ มาเด้อ หิวข้าวแล้ว ตักซดกินโลดครับ ผักบุ้งกรอบๆคือเก่า แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ เห็นว่าจั่งซี้แบบเป็นสีบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้ครับ พริกสีเขียวนะ มาพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน เข้ากันเลย ผักกระเฉดอ่อน แซ่บนัว กรอบๆ ตำซั่วแตงข้าวปุ้น กรอบดี โอ้ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง พริกเขียว บ่ได้ใส่พริกแดง เผ็ดคือกัน แซ่บคือเก่าครับผม